สวัสดีครับประยุทธ์พระจดครับมื้อนี้พาพี่น้องมาจดอยู่ที่ บ้านหนองม่วงครับอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม มาเบิ่งวิถีชีวิตชุมชนครับผมหรือว่าวิถีพื้นบ้าน ในการ ทอเสื่อหรือว่าทอสาดหรือว่าต่ำสาดนี่แหละพี่น้องนี่ครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ อันนี้คือสำเร็จรูปแล้วนะครับ แต่ว่าวิธีการหรือว่าการถักทอสิเป็นจังไดวัตถุดิบใดมาแต่ไสเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งแล้วก็ไปพบพ้อครับ ผู้ที่เจ้าของเพิ่นตำเจ้าของ เพิ่นเฮ็ดนี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ อันนี้หลายๆคนอาจจะคิดพ้อได้พี่น้องสมัย ตะกี้ตะกอนอาจจะเคยเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งครับนี่พี่น้องมันกำลังตำอยู่ สวัสดีครับแม่สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ เอาฝากไม้เนี่ย ครับผม
เอาให้เนี่ย
นะ เพิ่นตื่นเต้นพี่น้องครับ สวัสดีทักทายพี่น้องแน่แนะนำตัวนะครับสวัสดีจังได
คือว่าแม่บาน
แม่บานอีกหนึ่งท่านเด้
แม่สมอนค่ะ
อ๋ออันนี้เฮ็ดหยังครับนี่
พ่อเสีย
อ๋อทอเสีย
คำสาป
อ๋อตำศาสตร์นี่เนาะภาษาอีสานเอิ้นตำศาสตร์
ทอดเสียบ้านเฮาสิเอิ้นตาตำสาด
ครับแม่บานสอบถามนะครับว่า ไอ้ต้นที่เอามาเฮ็ดเป็นศาสตร์เนี่ยมันคือต้นนี้หยัง
ต้นไหลกก
แม่นแม่นบอก
เขาเอิ้นชื่อว่า
เขาเอิ้นต้นกกบ่
บ่แม่นกกเป็นไหลต้นไหล
ต้นหยังก่อครับ ต้นไหลติ
จ้า
มันเป็นยังไงเอามาอธิบายพี่น้องเบิ่งเนี่ยเขาเอาส่วนใดของเขา
ก็เอาเบิดต้น
จังซี่บ่
จ้าเอาจังซี่ล่ะเอาเบิดต้นจังซี่ล่ะแต่ว่าเฮาก็มาซอยอีกเทื่อนึง อันมันต้นใหญ่เฮาก็มาซอยอีกเทื่อ
เฮาสิ
เป็นสอง
นึงให้มันเป็นสองต้นนึงมันสิได้สอง ชิ้น
ต้นไหลนี่มันเกิดอยู่จังไดครับเอาให้พี่น้องเบิ่งแหน่ต้นไหลนี่มันเกิดอยู่จังได
ปลูกอยู่ในเห็นหน้าเฮาพุ่นแหล้วค่ะ
มันเกิดอยู่นะมันปลูกก็ได้แม่นบ่หรือว่ามันเกิดเองตามธรรมชาติ
แม่ บ่มันเฮาไปเอาไปปลูก
อ๋อเฮาไปปลูก
จ้าไปปลูกอยู่ในไหนาเฮาพุ่นละ
บัดที่นี่เนี่ยเฮาไปเอาต้นเขามานี่เฮาเอาต้นประมาณใด
ดอกมันที่เป็น สำหรับบ้านเฮาก็สิว่าเอิ้นดอกกำลังเมาพ่อเมา
ครับ ดอกกำลังเหมาติสังเกตจังไดครับ
เรื่องแน่บ่เหลือ
สังเกตดอกมันสิออกเหลืองแน่น้อยนึง
อ๋อ
บ่ทันได้ดอกดำ
ครับ
ให้มันออกเหลืองน้อยนึงมันสิพอดีถ้ามันออกดำหลายมันสิเป็นต้นแก่มันสิบ่มันบ้านเฮาสิเอิ้นว่ามันบ่มันบ่ทนทานนะ
อ๋อมันเป็นพืชอยู่ในน้ำติแม่นบ่
แม่นในบกน้ำ
อ๋อบกน้ำ
<laughs>
บัดที่นี่เฮาไปตัดมาแล้วนี่เฮาต้องเฮ็ดจังไดแน่เอาไปจังไดแน่บอกพี่น้องแน่
เฮาไปตัดมาแล้วเฮาก็ต้องมาลำเลียงอันสั้นก็เอาไว้ตาสั้นอันยาวก็เอาไว้ตายาว
อ๋อมาแทกกันเบิ่งซะก่อนว่า
แม่นมาลำเลียงซะก่อนมาคัดออกซะก่อนว่าอันยาวก็คือเอาไว้อันยาว
อ๋อ เป็นหยังครับคือแยก
แยกล่ะเพราะว่ามันต้องเฮาต้องได้สาดหลายขนาด
อ๋อแยกคันมันยาวก็คือได้สาดผืนใหญ่
แม่น
คันมันสั้นก็คือได้สาดผืนน้อย
จ้า
หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ได้ต้นมาแล้วเฮ็ดจังไดต่อบัดนี้
ต้นมาแล้วเฮาก็มาซอยออกต้น
เดี๋ยว มีพี่น้องทางไทยนะมาสอยนี่คือจังได
ซอยก็คือ เอาสิเอิ้นวางไหนล่ะ
ภาษาไทย
คือ
แสกออกจากกันเนี่ย
หนึ่งต้นหนึ่งต้นน่ะตัด
หนึ่งต้นเออหนึ่ง
ต้นน่ะ
อ๋อผ่ากลางให้มันเป็นสองอ๋อ
ต้นต่อผ่ากลางให้มันเป็นสองนี่เขาเอิ้นซอย
เราไปยังไงต่อบัดนี้เนี่ยครับ
ซอยไหลบัดนี้เขาก็สิเอาไปตากแดดให้มันแห้ง
เป็นอย่างคือตากแดดครับ
ตากแดดแล้วคันบ่แห้งมันก็เอาไปตำมันก็ ตำบ่ได้
อืม
มันสิมูสิหยัง
มันเสียงก่อ
มันสิ
มันจะออก
ออกมันสิบ่สวยมันสิบ่ออกสี
มันสิบ่สวย
สีดำมันสี
บ่สวยมันสิดำมันสิบ่นั่นนะ
ต้นดำ
อ๋อแล้วไอ้ต้นมูนี่นี่เฮา ตอนเฮาไปเอานี่เฮาเอาช่วงฤดูใดหรือว่าเดือนใด
มันเอาฤดูใดก็ได้
อ๋อมันขึ้นอยู่ตลอดเวลา
แม่นมันขึ้นอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ
ก็พอเอาก็คือไปเอา
มันขึ้น ก็พอเอาเขาว่าดอกมันพอเหมาก็คือไปเอา
ครับ
บัดยามเฮาเฮ็ดแล้วแล้วเฮาก็ ทำความสะอาดของมันดีอย่างดีก็เอาปุ๋ยเอาหยังโรยพุ่นล่ะ
ครับ อ๋อในการเป็นพันธุ์ต่อไป
แม่นก็ดูแลต่อไปบัดนี้ก็พอเอาก็
อ๋อ
ว่ามันถอกออกแล้วว่ามันพอเหมาอีกเฮาก็ไปเอาอีกเอาได้เบิดปีนั่นล่ะ
ครับ อืม
เอาได้เบิดปีคันมันเฮามีน้ำกับเขาก็คือเอาน้ำใส่ไว้
ครับเอาใส่
เพราะเอาใส่ไว้เพราะมันบ่อันนั้นน่ะบ่แม่นว่าเอาใส่หลายเด้เอาใส่น้อยๆเพราะมันบ่ตาย
อ๋อเพราะต้นบ่ตายอ๋อ
แม่นเพราะต้มบ่ตาย
ครับ
เนี่ย
หลังจากที่เขาตากแดดนี่ตากโดนบันไดครับ
ตากให้มันแห้งก็สิประมาณอยู่3 มื้อ
สามมือ
ถ้าแดดดีๆน่ะ
ครับ
ถ้าแดดดีๆก็สิ3 มื้อ4 มื้อนี่แหละเนาะ
ครับผมสามมือสี่มือติ
เออ จ้า
บัดนี้เฮาโดนบันไดเป็นเฮาค่อยสิสามารถเอามาใส่ในการขึ้นรูปในการตำแบบนี้ได้
เฮาใส่ได้เลยถ้ามันแห้งแล้วถ้าเฮามีเวลาเฮาก็คือตำได้เลย
เจ้ อ๋อ
บัดนี้คันเฮาอยากได้สีเฮาก็ไปย้อม
เอาอันไหนไปย้อมครับ
ก็เอาอันที่มันแห้งแล้วนี่ล่ะไปย้อมเนี่ย
อ๋อคันอยากได้สีแดงสีแหล่สีหยังห่มู่นี่ก็ไปย้อม
แม น เอาไปย้อมให้มันสีสวยย้อมแล้วเฮาก็ล้างน้ำออกอย่างดีก็เฮาก็มาตากแดดอีกต้อยให้มันแห้ง
อ๋อ ครับ อ๋อนั่นคือในการอยากได้สีสันเนาะแต่ว่ามื้อนี้ของเฮาที่ตำอยู่นี่บ่มีสีสันแม่นบ่ธรรมดาติ
แม่น แม่น บ่ ธรรมดาเนี่ย
ครับ
ฝนตกเฮาหมดเลยบ่ได้ย้อม
ครับและที่บ่าวยุทธเห็นอยู่นี่นี่
คัน ย้อม คันย้อมบ่มีแดดมันก็สีบ่สวย
เจ้อันที่บ่าวยุทธเห็นอยู่นี่นี่เขาเอิ้นอิหยังครับนี่โครงสร้างมันนี่เขาเอิ้นหยัง
อันนี้ห้องศาสตร์ก็เป็นห้องนั่นแหละ
โครงศาสตร์
จ้า
อ๋อเฮ็ดขึ้นมาแบบกระทัดรัดเนาะ
จ้าเฮ็ดแบบ
แล้ว อันที่คุณแม่สมรจับอยู่นี่แม่นอิหยัง
โคนพึ่ง
ฮะ
ปื้ม
ฟืม
พึ่ง
ปื้มตำสาด
ตำสาดที่อธิบายแน่ว่าต้องเฮ็ดจังไดฟืมตำสาดนี่เฮาเฮ็ดจังไดเอามาแต่ไส
กะจ้างกะซื้อเอานั่นล่ะแต่ว่ากะจ้างเพิ่นเฮ็ดก็ได้ซื้อเอาก็ได้เพิ่นมีมาขาย
มันคือ
เพราะ
มันมีฮู้ติ
อยู่
ว่า
นี่
กันมีเฮามีไม้เฮาจ้างไปแล้วเฮาก็เอาไม้มาแล้วบัดนี้เฮาก็ เสาะเสาะเฮาก็วัดให้มันได้ระยะระยะระยะกัน
แม่บ้านนั่นที่เพิ่นเจาะฮู้ไว้นี่เพื่อหยังครับ
เพื่อใส่หู้ให้ใส่หู้ได้นี่แหละ
ใส่ฮู้ได้ติ
แม่นหู้ได้มันสิสลับกันคัดกันคัดคันเฮาตำเงือกขึ้น
อ๋อ
เอาขึ้นมาดู
ทางหนึ่งมันก็สิเป็นพันหนึ่ง
ครับ
เงือกงูปลงมันก็สิเป็นพันหนึ่งมันสิขัดกันพอดี
ครับ
คัดกันไว้คือคัดสาด
ขัดจังใดเดี๋ยว พี่น้องยังไม่ได้เข้าใจมาอธิบายพี่น้องเบิ่งในเร็ว อ่ะตอนนี้คือ
คันตันทางนี้
อ๋อ
หูเดียวกันบัดนี้ทางนี้มันจะเป็นร่อง คันตันทางนี้ทางนี้มันก็เป็นร่อง
อ๋อต้องใส่ได้ใส่ได้
มันเลยทัดกันแมน
อ๋อ
ไม่ได้ทัดกันนี่ดินี่นั่น
ครับครับ
นั่น
มันเลยขัดกันไว้
ส่วนประกอบที่ให้เกิดโครงสร้างนี่คือต้องมีด้ายแม่นบ่
แมน
แต่ว่ากันเฮาใส่สูฮู้บ่ได้นี่
ไม่ถูกนะคะ
ได้ใส่สุหู
ใส่สูฮู้ติเอาอันที่เหลือนี่คือจงไว้เฮ็ดหยัง
แมน อันที่เหลือเนี่ยคือต
อันนี้บ่ถึงเด้
อ๋อไม่ถึง
ามผือ
ครับ
ตามผือที่เฮาสั่นเฮาก็เฮ็ดย้อนเขา
อ
คันมันืยาวเฮาก็ขยายออกมา
ม
พยายามหาพี่เนาะ
ความยาวของศาสตร์เฮานี่อยู่ที่ว่าเฮาใส่ได้
อยู่ที่ แม่นอยู่ที่ใส่ไหล
ใส่
ไหล
ไหล
เอาไหลเป็นหลัก
น้ำ
คันไหล
อ๋อ
ไปสิ
สั่นเฮาก็กางสั่น
เออ
เนี่ยเฮาก็เอาไหลมาแทกจังซี่เฮาก็กางสั่น
ครับ
บัดนี้คันไหลยาวปั๊บเฮาก็กางออกมาพี่แล้วเพีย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 ื
อ ม ครับ บัดที่นี่อันส่วน ความยาวของศาสตร์เนี่ยก็คือใส่ได้ติแม่นบ่
ใส่ได้ก็ปึ้ม
แม่นใส่ได้กับพื้นนี่ล่ะ
ได้กับฟืม
นะ
อ๋อนี่
เอาสาดไหลเฮายาวเฮาก็กางออกมาเงา
ครับ
เนี่ยกา
เขาก็เลี้ยงได้จะมาถือทีละ
งปอสาดเนี่ยกางได้เนี่ยออกมาเงาได้จนว่าสุดพุ่นละความยาวของผือของปื้มนี่ละ
อ๋อ ครับ ตอนนี้คือเฮาขึ้นรูปขึ้นร่างเรียบร้อยแล้วบัดนี้เฮาสิตำแม่นบ่
จ้า
เดี๋ยวจะให้พาพี่น้องไปเบิ่งครับในการตำ อันนี้มีอุปกรณ์ในการเฮ็ดศาสตร์เนี่ยมีหยังเนี่ยอันนี้คือหยัง
นี่มีไม้ นี่ไม้สอดสาดนี่ไม้สอดสาดนี่เฮาก็
ไม้สอดศาสตร์เป็นไม้อิหยังครับ
เป็นไม้ไผ่ธรรมดานี่ล่ะเฮาก็เหลาให้มันสวยที่อ่อนที่เฮาสิดัดแปลงไปได้นี่ล่ะดัดสอดที่มันดอกสอดง่ายอ่ะที่บ่แข็งเกินไปแต่บัดนี้เฮาก็ใส่เฮาก็พับหัวมันจังซี่
อ๋อ ครับ อืม ครับ เอาใส่ยังไงบัดนี้ พับหัวคืน
เฮาก็มาสอดเข้าไป
อ๋อนี่ทางคุณแม่สมรนี่สิเป็นผู้ เฮ็ดร่องที่เฮิรนแม่นบ่
จะเป็นผู้แมนผู้คัดสาดอ่ะ
ผู้คัดศาสตร์
แมนผู้อะไรเฮ็ดร่องผู้ที่ตำปื้มไปแล้วเฮาหงายขึ้นมันก็สิเป็นอีกทานนึงแม่นบ่ล่ะ
อ๋อมันมีความกับหงาย
แมนมีความกับหงาย
อันนี้ความที่นี่บัดนี้
อันนี้ความจังซี่เฮาก็สิเอาไปจังซี่มันก็สิคัดกันปั๊บ
ความ อ๋อนี่ตำแล้ว
มันนี่หงายขึ้นมันก็จะมาคัดอีกตัวนี้
อันนี้เด้แม่ให้หนังนี่
ไผ่
ไพ่ติ
ไผ่นี่
อันนี้ไผ่เขาเอิ้นไผ่หิม
ไพ่เพื่อหยังครับ
ไผ่เพื่อให้มันอยู่ดิ
ศาสตร์เนี่ย
เพื่อให้มันอยู่ติ
ให้มันเป็นหิมของมันเวลาเฮาปาดหิมมันออกนี่มันสีบ่ได้
เนี่ย เวลาปาดมันก็เนี่ยเด้มองปาดแล้วนี่
มันสีบ่ มันสีบ่อันนี้มองบ่ทันปาด
อ๋อนี่บ้านในป่าเป็นบ่ครับ
นี่มองนี่บ่ทันปาดมองนี่ปาดแล้วเนี่ยมันสิเป็นจังซี่มันสิจับให้มันอยู่แน่นกัน
อ๋อ ครับ
มันสิบ่ได้หลุดเสียกก็สิบ่ได้หลุดถ้าเฮาบ่ไผ่นี่เสียกมันสิหลุดออก
เดี๋ ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับตอนที่คุณแม่บานเป็นผู้สอดครับไปมันสิไปลักษณะใดอ่ะ อ๋ออันนี้คือมันมีความกับหงายเนาะอันนี้ก็เอิ้นหงายเนาะ
อัน นี้ตำ จ้าอันนี้หงาย
ง่าย
หงายเพื่อที่สิให้ร่อง แม่ซี่ล่องมึงนะว่าล่องให้มันเข้าหม้องไหน
ให้ลองนี่ละหงายขึ้นมาบัดลุ้นบัดความลงอันตัวนี้จะขึ้นมาพี่
อ
อันอยู่ใต้สิ
ตัวนี้จะลงไปื
ม
ขึ้นเทิงอันอยู่เทิงสิลงใต้
ครับครับอันนี้เอา
ถ้างุบลงนี่อันอยู่เทิงนี่สิลงใต้งุบลง
แล้วแม่บานสอดซาซาเด้อนะครับ
เทิงนี่หงายติ
อันนี้ง่ายนะครับนี่กำลัง
นี่หงายนี่เอา
คันสอดซาซาได้บ่
นี่คันหงายนี่เอาทางกกไปนี่เอาทางกกผือไปนี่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 
อ๋อ ครับไปถึงจุดนั้นปั๊บ
มันสิไปจังซี่เขาก็สิตำเขา
แล้วคุณแม่มันตามเขามา
ตำเขามา
ความ
อ๋อเสร็จแล้วก็คือ
อันนี้ ก็คือไพ่ไว้บ่ให้เสียกมันออก
อ๋อ
ดันเสียกไว้อะเว้าใช้ง่ายว่าดันเสียกไว้
ครับ ครับ
บัดนี้คันทางปลายทางงุบลงจังซี่เขาก็สิเอาปลายไป
อื
เอาปลายไปบัดนี้
ม มีความกับหงายแม่นบ่ครับ
มีความกับหงายเพียว่าทางกกเฮานี่มันสิได้ไพ่เนี่ย
อ๋อ
มันสิได้ไพ่ถ้าเฮาเอาปลายไพ่เนี่ยมันสิบ่มันเฮาต้องเอากกไพ่ตลอด
ครับผม โอ
เฮาเลย้ สอดสลับกันว่ากกกับปลายกกกับปลาย
นี่ครับพี่น้อง
ประมาณนี้
นี่ศาสตร์ที่เฮาได้ใส่อยู่ซุมื้อนี้ก็คือเกิดจากกระบวนการและวิธีการคิดวิธีการทำตั้งแต่สมัย บรรพบุรุษนี่พี่น้องในการเฮ็ด ตำศาสตร์ตำเสื่อแม่นบ่ครับ
แม่น
ตำศาสตร์ตำศาสตร์ทอศาสตร์ทอเสื้อนี่
ทอเสื้อเสือ
หนึ่งผืนหรือว่าหนึ่งม้วนนี่ใช้เวลาในการตำนี่โดนปานใดครับ
ผืนหนึ่งอันนี้ก็จะประมาณ
3 ชั่วโมงได้บ่
3 ชั่วโมงก็สิได้อยู่ดอก
หนึ่งผืน2-3 ชั่วโมง
แม่น2 ถึง 3 ชั่วโมงค่ะถ้าเนี่ยก็อายุซ้ำนี่ก็อยู่ประมาณนี้อายุน้อยกว่านี้
ครับ อันนี้คือสาวซ้ำน้อยสาวซ้ำน้อยตำนี่ก็เดี๋ยวมานี่แม่นบ่
แต่น้อยก็นี่ก็สิ
แม่น
เออ
ก็นี่มันก็
สาวซ้ำน้อยซ้ำนี่ก็ประมาณนี้ล่ะแต่ว่าคันอันนั่นก็นี่เขาก็
อ๋อ
คันวัยรุ่นมันก็สิได้
สิได้ไว้
ครับ
ไว้
คันไว้รุ่นก็สิได้ไว้กว่านี้
อันนี้คือสาวซ้ำน้อย
แม่น
ทางนี้คือสาวซ้ำใหญ่แม่นบ่นี่นี่สาวซ้ำใหญ่นี่พี่น้อง
ทางนั้นสิสาวซ้ำใหญ่กำลังสิกลางศาสตร์นั่น้
นี่นี่นี่โอ นี่สาวซ้ำใหญ่ นี่กำลังสิกลางศาสตร์ครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งวิธีการกลางศาสตร์ว่าเฮ็ดจังไดครับ
เนาะ
อ๋อ1 ถึง 2 ชั่วโมงนี่ความยาวของสารเฮาจักเมตร
นั่นเด้จังเห็น
ที่เฮาตำประมาณ3 เมตรได้บ่
ประมาณ3 เมตรอยู่ดอก
3 เมตรเนาะ
จ้า
3 เมตร บัดทีนี้เฮาตำแล้วนี่คือเป็นกิจกรรมวิถีการดำเนินชีวิตของพี่น้องชาวอีสานเนาะ อันนี้ตำใส่เองหรือว่าตำขายหรือว่าจังไดครับ
อันก็แล้วแต่คันมีผู้มาซื้อก็ขายก็ทั้งใส่ทั้งขายล่ะค่ะ
อ๋อ อ๋อ ทั้งใส่ทั้งขายตี
ค่ะ
คันขายนี่พื้นหนึ่งนี่บอกพี่น้องนี่บ่
คันพื้นสั้นก็สิประมาณ
50หยัง50 เหรียญ
50 บาท
50 บาท
จ้า คันพื้นยาวอันพื้นแบบที่กว้างเต็มหน้าฟื้มนี่ก็สิ
โอ้
พื้นละ100พูนแล้วเนาะ
พื้นละ 100ครับ50 บาทซ้ำไหนซ้ำ50 บาทซ้ำไหน
ซ้ำน่ะนี่ซ้ำเสร็จแล้วนี่ละ
นี่ครับ50 บาทเดี๋ยวเสียวมาให้เบิ้งครับ คันพี่น้องเบิ้นสร้างนี่ส่งทางไปรษณีย์ได้บ่
ได้
ได้โอ้พี่น้องเมืองครับตัวสิได้แต่ละผืนเนี่ยใส่เวลาไปเป็นงานศิลปะเป็นงานใส่ฝีมือแล้วก็ใส่ความอดทน แต่ว่าเป็นกิจกรรมยามว่างแม่นบ่ครับ
แม่นคันว่างๆก็เอามาตำคันบ่ว่างคันยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เฮ็ดนาไป
ในการฝึก ครับ ครับอ๋อแต่ว่าขันต่ำนี่สองฝั่งได้บ่สองคนสอดได้บ่
ได้
อ๋อได้ติ
ได้ผู้นั้นก็สอดมาผู้นี้ก็สอดไปคนละอัน
อ๋อ
มันสิไปบ่ทัน
ถ้าวัยรุ่นน่ะ
ครับ
ถ้าวัยนี้ก็สิงงแหน่จักหน่อยบ่ฮู้จักคำสิไฟแล้ว
ครับอืม
ถ้าวัยรุ่นเขาก็สิสอด ไปสอดมา พู้นแหล้วล่ะแล้วไวแล้วนั่นบ่พอชั่วโมงแล้วมันก็แล้ว
ครับ นี่คือวิธีการดำเนินชีวิตพี่น้องการทอดเสื่อแบบใส่เองสิให้พี่น้องเบิ่งว่า ผืนละ50 บาทเป็นแบบใดนี่ครับ โอ้นี่พี่น้อง อันนี้เป็นไอ้ ต้นไหลเป็นต้นพืชที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือเฮาสิสามารถที่สิปลูกเอาไว้แต่ใส่เองก็ได้นะครับ
แม่น
ใส่ได้ยาวแล้วต้นหมู่นี้มันตายบ่เหรอ ต้นพืชต้นที่เฮาเอามาใส่ตายก็เป็นติ
ตาย ตายก็เป็นถ้ามันแล้งหม้องใดที่มันแล้งหลาย
แรงกับน้ำท่วม
อ๋อ
คันน้ำท่วมหลายมันก็ตายคือกันคันช่วงใดน้ำท่วมหลายๆน้ำหลายๆนี่เพิ่นสิบ่เอาเด้มันสิตาย
ครับ อืม
ถ้าน้ำมันพอดีเพียงหัวเพียงไอ้เครื่องแข้งเฮาหรือท่วมหลังตีนเฮานี่มันสิพอดี
ครับ ครับ เอาให้แต่พี่น้องเพิ่นสนใจเนี่ยเพิ่นอยากสั่งเนี่ยติดต่อทางไหน
ติดต่อทางไอ้ โทรศัพท์
บอกเบอร์เพิ่นแหน่
บอกเบอร์เพิ่นแหน่นะแม่หมอน
โอ้แม่
<laughs> เอาแม่บานบอกเบอร์เพิ่นแหน่เร็วให้แต่เพิ่นโทรมาสั่ง 0หยัง
081
081
081
ครับ
หยังก็เป็นนะ181อ๋อมาแม่น089 หลงผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าก็ลบเบอร์เจ้าของด้วยล่ะให้เนี่ย
เออ ครับ 0หยังก่อ
089 181
ครับ 181
3525
3525 อ๋อถ้าเพิ่นอยากติดตามทั้งเฟซทั้งหยังมีบ่
จ้า ติด ทางเฟซกันนั่นโอ้ยแม่ก็เฮ็ดบ่เป็นล่ะเนาะฮือ
อ๋อนี่
อันที่ติดตามก็ได้แม่บ่ทันได้นั่นปานใด
ครับเอาฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ พี่น้องในการดำเนินวิถีชีวิตแบบชาวบ้านนะครับในการ ต่ำสาด
ประสบการณ์บ่ทันหลายดอกกับโทรศัพท์นั่นน่ะ
ครับผม ครับผมเอาลาพี่น้องไปก่อน นะครับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณแม่บานแม่สมรแล้วก็สาวสำเนียงทั้งบุญครับเดี๋ยวสิพาไปพี่น้องไปหูจักนะครับ ลาพี่น้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับแม่บานครับแม่หมอนครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณย่ากำลังเฮ็ดหยังครับ
กำลังกางสาด
ต้องกลางศาสตร์
กลางศาสตร์เด้
จ้า
จังไหนคือว่ากลางศาสตร์อธิบายให้พี่น้องได้ฟังมึงนะ อันนี้คุณย่าชื่อว่าจังไดนอ
ที่เมลา
อ๋อแม่ล่า บ่แม่นแม่ล่าปลาเผาได้แม่นบ่ อันนี้เมล่าต่ำสาดครับพี่น้อง
เออ
เอาสีแดงสีแดง
อ๋อ อันนี้เขาเอิ้นหยังไงแม่ในการที่เขาเฮ็ดอยู่นี่เฮ็ดอิหยัง
บ่ฟัง
บอก
ปอฟางติ
ปอ ได้ได้
ได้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 
เฮาเสียมาสอดจังซี่สู่ฮู้แม่นบ่
แมน
เดี๋ยวทุก
อ๋อ
บ่กลางทางนี้อีกที
คือให้คนตาดีสอดแต่หือ
ไอ้เนี่ยหลงหน้าหลงหลังอยู่เนี่ย
แม่นบ่ นี่พี่น้องอายุเท่าไหร่ล่ะย่าปีนี้
86 87ไปแล้วละ
86 87พี่น้อง นี่ในการต่ำสาดแต่นี่กำลังขึ้นรูปขึ้นร่างหรือขึ้นโค้ง โดยการใส่เสือกเป็นตัวประสานแม่นบ่ครับยาสา
แมน
ให้ผู้นั้นทำเบ้าอ่ะ
เอาไม้ไปให้ยาสาเนี่ยนะ
เป็นโค้งสัตว์
เอา
เอาปวด มีใส่ละ
ตอนนี้ยาสากำลังขึ้นโค้งครับ ขึ้นโค้งโดยการใส่เสือก
ใส่เสียก
บัดที่นี่ความยาว นี่เฮาวัดระยะของต้นผือติแม่นบ่
แมน
อ๋อ
กกผือ
ต้นกกผือติ
แมน ต้นกก
โอ้ต้นไหลต้นไหล
ต้นไหลต้นกกกก
อ๋อนี่
กก
บัดที่นี่ในการดึงเสือกมาเนี่ยเฮาสิดึงแบบใด
เอาสิไล่นี่ล่ะจ้าไล่ ใส่ไล่เสียกเนี่ย ให้มันเสมอกัน เออ
ไล่เสือกติ
จ้าไล่เสียก ตอนนี้เขาก็
บัดนี้เฮาแง
สิมัด เนี่ยเขาสิมัด
มัดเป็นหยังคือมัด
มัดให้มันเค็ง
ให้มันตึง
ให้มันตึงให้มันตึงได้
อ๋อให้มันตึง มันนี่ก็สอดตามหู้แม่นบ่
จ้าตอดตามห
ให้สาวสำน้อยสอดหู้ติ
ู สาวซ้ำหน่อยสอดหู
ป๊าดพี่น้องเบิ่ง
เพราะว่าแข็งก็มัดยันมัน
คุณ จะสเล้งคักหลายล่ะสาวสำน้อยก็ได้ นี่พี่น้อง โอ้นี่เป็นกิจกรรมประจำพื้นบ้าน
ประจำพื้นบ้าน
อันนี้ทอเสื่อเพื่อเอาไว้ใส่เองแล้วก็ คัน
พ่อขายก็ขายมีพี่น้องก็สั่ง
มีขายพ่อขายก็ขาย นะครับเป็นกิจกรรมในช่วงฤดูหลังจากเว้นว่างจากการเฮ็ดนาเนาะ
จ้า การเฮ็ดนา
อ๋อนี่ เฮ็ดดีครับ อันนี้คือขึ้นโค้งสร้างจนกว่าจะครบตามที่เขาต้องการ
จ้า
เขาก็จะค่อยไปท่อ
จังเฮาจังไปท่อ
คือจังคุณแม่ได้อยู่ด้านพุ่นนะครับเดี๋ยวเขาค่อยไปเบิ่งกัน
เฮาก็เฮ็ดโครงสร้างแล้วก็เฮาจัง
ครับ
นั่นจังเอาไปท่อ
เอาลืมให้พี่น้องหูแนะนำตัวแน่สิว่าจังไดแน่นี่ อันนี้คุณแม่
อันนี้คุณแม่ท้องสา
ท้องสาครับ อันนี้เด็กคุณแม่ยังนี่
อันนี้อ๋อคุณ
แม่ล่ะ
คุณแม่ลานะครับอยู่พัทยาเห็นแต่แม่ลาปลาเผาเหรอ โอเคครับผมเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งวิธีการต่ำสาดแบบ พื้นบ้าน สิ่งที่เฮาได้ใช้นะได้ใช้ได้สอยที่เฮาเห็นตามตลาดเนาะหรือตามผู้บนขายแต่นี่คือที่มาที่ไปของการต่ำสาด
แต่นุ่งจักที่ไหนเพีย
พี่น้องก็สิได้ฮู้นะครับว่า วัตถุดิบสิได้มาแต่ไสนะครับผมเอาฝากเนี่ย ถ้าเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นสนใจได้ฝากได้ทางไหน
ฝากทั้ง โทรศัพท์พุ่นละจ้า
ทางโทรศัพท์บุตรตี
จ้า
โอเคครับผืนละ50 บาทพี่น้องกันผู้ใดสนใจก็สามารถ
จ้า ผืนใหญ่ก็100ผืนน้อยก็ 50จ้า
ผืนใหญ่ก็100ผืนน้อย50 พี่น้องผู้ใดสนใจติดต่อมาทางแม่บานได้นะครับเด้อโอเคครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเด้อจ้า จ้า สวัสดีค่ะ